สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Garena นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ย้ายเจ้าโฟลเดอร์เกมนะครับ จากไดรฟ์หนึ่งไปอีกไดรฟ์หนึ่งนะครับ ในตัวอย่างจะย้ายจากไดรฟ์ D ไปไดรฟ์ C นะครับผม วิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิด Garena แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นกดไปที่เกมที่เพื่อนๆต้องการจะย้ายได้เลยครับผมชึบ แล้วก็กดไปที่เจ้า รูปประแจมุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ จิ้มลงไป1ที จากนั้นกดไปที่อันที่2นะครับ ที่เป็นรูปโฟลเดอร์เขียนว่าระบุตำแหน่งไฟล์เกม
Okay.
จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับ เอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับ ลากให้มันเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็กด Ctrl C ครับผมหรือว่าคลิกขวา Copy นะครับ จากนั้นก็ไปเปิดที่ This PC หรือ My Computer ขึ้นมาครับผม และในช่องนี้ที่ลูกศรชี้ให้เพื่อนๆคลิกลงไปนะครับผม จากนั้นกด Ctrl V หรือว่าคลิกขวาและกด Paste นะครับ เลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็กด Enter ลงไปได้เลย ชึบ มันจะได้ไฟล์เกมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกด Ctrl A ครับผม มันจะไฮไลท์ทุกไฟล์แบบนี้นะครับ หรือใครจะเอาเมาส์ลากก็ได้นะครับ จากนั้นให้คลิกขวาครับผม แล้วก็กดที่ Copy แล้วก็ไปเปิดเจ้า My Computer หรือ This PC ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไดรฟ์ที่เราต้องการจะย้ายเกมไปได้เลย ในตัวอย่างผมจะมาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่ ชื่อว่าเกมแบบนี้ เมื่อเรียบร้อยก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม จากนั้นคลิกขวาแล้วก็กด Paste วางไฟล์เกมที่เราก๊อปไว้เมื่อกี้ลงมาได้เลย ในส่วนนี้นะครับ เราก็ต้องรอเขา Copy ไฟล์เกมนิดนึงครับผม อันนี้จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์เกม ของเพื่อนๆขณะนั้นนะครับ และเมื่อก๊อปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆปิดตรงนี้ไปได้เลยครับผมชึบ จากนั้นกลับมาที่หน้า Garena นะครับ ถ้าเกิดใครปิดเจ้าหน้าต่างเล็กๆตรงนี้ไปนะครับ ก็ไปเปิดใหม่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับผม จากนั้นมากดที่ปุ่มเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปเลือกเจ้าไดรฟ์ที่เราวางเกมไว้เมื่อกี้นะครับ ในตัวอย่างเมื่อกี้ผมวางไว้ที่ไดรฟ์ C Folder Game ตรงนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาเรียบร้อยก็กดไปที่ปุ่ม select folder ตรงนี้1ที จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มโอเคตรงนี้ได้เลยครับผม และเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มโอเค เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ย้ายโฟลเดอร์เกมมาอีกไดรฟ์หนึ่งเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เพื่อนๆก็เปิดเกมเล่นได้ตามปกติเลยครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ